สวัสดีครับน้องครับมาเจอกับพี่เอกแล้วนะครับและวันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของจำนวนและตัวเลขนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของลำดับและอนุกรมปนมาอยู่ด้วยนะครับไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าข้อนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับถ้ามีเทคนิคดีๆจากพี่น้องทำได้แน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปอ่านโจทย์กันก่อนดีกว่าครับว่าโจทย์มันมีใจความว่าอย่างไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าฮะกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงนะครับโดยกำหนดให้ floor function ของ x นะครับแทนจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ดังนั้นเนี่ย floor function ของ2ส่วน5บวกกับ floor function ของ4ส่วน5บวกกับ floor function ของ6ส่วน5ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึง floor function ของ78ส่วน5เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับก็ไอสัญลักษณ์ที่เราเห็นนะคล้ายๆกรอบและมีเฉพาะขีดข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือเจ้า floor function นั่นเองหรือว่าภาษาไทยเราเรียกน่ารักมากเลยก็คือฟังก์ชันพื้นนั่นเองนะครับคราวนี้มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเขาบอกว่าเจ้า floor function ของ x เนี่ยจะมีความหมายคือจำนวนเต็มนะครับให้ดูไปทีละคำแล้วกันนะมันจะต้องออกมาเป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะที่มากที่สุด นะครับ ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x พี่เขียนย่อๆอย่างนี้นะครับ floor function ของ x คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x นะครับอ้าวตัวอย่างเช่น สมมุติมีคนถามหา floor function ของ 4.7 แล้วกันนะ 4.7 ความหมายของมันนะก็คือมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม นะออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับที่ทำไมด้วยที่มากที่สุดด้วย ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.7 นะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนเส้นจำนวนเนี่ยเราเห็นภาพมันชัดมากเลยมาลองไหมเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาปื๊ดแล้วพี่บอกว่า 4.7 ของพี่อยู่นี่ พี่กำลังหา floor function ของ 4.7 มันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม พี่เปลี่ยนสีบ้างเว้ยเอาสีน้ำเงินนะมันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับ ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.7 จำนวนเต็มที่น้อยกว่าค่านี้ก็คืออยู่ข้างหลังถูกไหมอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็4นะก่อน 4.7 ก็ต้อง4ก็3ก็2ไล่ไปเรื่อย นะครับ1 0ไล่ไปเรื่อยนะครับจำนวนเต็มเหล่านี้คือจำนวนเต็มที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.7 ทันพี่ไหม ก็คือนี่นะครับที่เป็นไปได้คือพวกนี้นะครับไล่ไปเรื่อยเลยนะ แต่ว่าตัวไหนมากที่สุดอะ ต้องเอาตัวมากที่สุดมาตอบเพราะฉะนั้นในบรรดาพวกมันนะครับจำนวนเต็มซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.7 ตัวที่มากที่สุดคือตัวนี้ เห็นไหมครับก็คือเลข4นั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบ4เห็นป่ะ เพราะนั้นจริงๆแล้วตามความหมายของมันก็คือ floor function ของเลขไหนเนี่ยมันคือจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหลังและใกล้ที่สุด นะจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหลังมันและก็ใกล้ที่สุดนะครับดังนั้นลองเดาดิ floor function ของ 5.3 ตอบอะไรครับ แต่จำนวนเต็มที่อยู่ข้างหลังและใกล้ที่สุดก็ตอบ5ทันพี่ไหม ยกเว้นแต่ว่าถ้าตัว floor function ของเลขนั้นเลขนั้นมันดันเป็นจำนวนเต็มพอดีเช่น17อย่างเงี้ย นะครับก็ไม่ต้องไปหาจำนวนเต็มข้างหลังเพราะเป็นตัวมันพอดีนะครับเพราะนั้นจำนวนเต็มที่ทำไมนะฮะมากที่สุดแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ17ก็คือ17ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราสรุปแบบนี้ได้ไหม ถ้าเราไปเจอ floor function ของเลขที่เป็นเลขบวกนะ ให้ปัดเศษทิ้งนะ floor function ของ 4.7 ตอบ4 floor function ของ 5.3 ตอบ 5 แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น floor function ของจำนวนเต็มให้ตอบจำนวนเต็มตัวนั้นไปเลยโอเคป่ะ คราวนี้มีนิดนึงครับถ้าเป็น floor function ของเลขติดลบ ถ้าเป็น floor function ของเลขติดลบน้องจำไว้เลยนะคงเครื่องหมายลบไว้นะครับส่วนตัวเลขปัดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของ floor function นั่นเองถ้าเป็นเลขติดลบทำไงนะคงเครื่องหมายลบไว้ตัวเลขปัดขึ้นทันนะโอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่เรางงนะครับก็ให้น้องเอานิยามของมันมาคลี่มาเขียนอยู่บนเส้นจำนวนแล้วน้องก็จะเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะคราวนี้เราพร้อมที่เราจะไปดูโจทย์แล้วเราไปดูโจทย์กันดีกว่าครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันนะครับบนกระดานก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับให้เรามาลุยกันเลยนะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่โจทย์บนกระดานนี่มันคือโจทย์เดียวกันกันเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยทำไมอันนี้มันดูยาวเหลือเกินพี่เอ้ยนะครับพี่บอกได้เลยอันเดียวกันเพียงแต่ว่าอันเนี้ยพี่เอามากระจายให้น้องดูไงมันจะได้เห็นภาพชัดๆมีหลายๆตัวเห็นป่ะมันยังคงเริ่มต้นตัวแรกที่2/5 4/5 6/5ไปจนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายก็คือ78/5อยู่เข้าใจป่ะเพียงแต่ตอนนี้กระจายออกมาจะได้เห็นภาพชัดหน่อยคราวนี้เอาละครับเมื่อเราเรียนเรื่อง floor function ไปเรียบร้อยแล้วเราทำเป็นแล้วเราไปหา floor function ของทุกตัวดินะครับเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงไปทีละตัวเลยนะครับยังจำได้นะถ้าเป็นเลขบวกซึ่งในนี้เป็นเลขบวกหมดนะปัดเศษทิ้งไปเลยนะครับตัวแรกเราจะเห็นว่า2/5มีค่าไม่ถึง1นะถูกป่ะ2/5มัน0จุดกว่าๆดังนั้นถ้าปัดเศษทิ้งมันต้องตอบ0อะไรที่ไม่ถึง1นะครับตอบ0ไปเลยนะครับใช้สีแดงก็แล้วกัน0นะครับเพราะไม่ถึง1นะครับ4/5เป็น floor function ของ4/5ตอบ0อันนี้1กว่าๆปัดเศษทิ้งตอบ1นะครับ1กว่าๆอยู่ตอบ1นะครับ2 floor function ของ2ตอบ2นะครับ2กว่าๆปัดเศษทิ้งตอบ2 2กว่าๆตอบ2 3กว่าๆตอบ3 3กว่าๆตอบ3 4แล้วตอบ4 4กว่าๆตอบ4ทันไหมเนี่ย4กว่าๆไงปัดเศษทิ้งก็ตอบ4ถัดไปครับยัง4กว่าๆอยู่เนาะเพราะมันยังไม่ถึง25/5นะครับถ้า25/5มัน5ใช่ไหมถ้า24/5ยัง4กว่าๆอยู่ตอบ4 5กว่าๆเพราะมัน26/5แล้วตอบ 5ไล่ไปเรื่อยเลยครับจนกระทั่งถึง76ส่วน5กับ78ส่วน5ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเป็น75ส่วน5บอกได้เลยตอบ15 80ส่วน5เมื่อไหร่ตอบ16แต่น้องเข้าใจป่ะไอ้2ตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่างตรงเนี้ย มันก็ต้องมีค่า15กว่าๆจริงป่ะเพราะมันอยู่ระหว่าง2ตัวเนี้ยระหว่าง75กับ80เพราะฉะนั้น15กว่าๆใส่ for function ตอบ15 15กว่าๆใส่ for function ตอบ15ทันพี่ไหมปัดเศษทิ้งคราวนี้คุยกัน ทุกตัวในเนี้ย เราต้องเอามาบวกกันหมดเลยเพราะนั้นอีกบรรทัดหนึ่งพี่ใช้สีน้ำเงินก็แล้วกันนะทุกคนดูนะ0บวก0บวก1บวก1บวก2บวก2บวก2พยายามจับ pattern ให้ได้นะครับบวก2ไปแล้ว3ตัวอันนี้พี่ลบนะ3กี่ตัวเนี่ย3อีก2ตัว นะครับ4อีก3ตัว แล้วก็5จากนั้นบวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง15ถ้าน้องจับ pattern ดีๆน้องจะพบว่าเฮ้ย ไอ้ที่มันเป็นเลขคี่นี่มันมีอย่างละ2ตัวนี่หว่า1 2ตัว3 2ตัวบอกว่าพี่ทำไม5มีตัวเดียวอะเฮ้ยก็ตรงนี้เราไม่ได้หาต่อไงถ้าเราหาต่อฟันธงเลยต้องมี5อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ไง ตัวต่อไปคือ28ส่วน5 28ส่วน5 5กว่าๆปัดเศษทิ้ง5ไหม5นะครับมันจะมี5 2ตัวอะไรที่เป็นเลขคี่มันจะมี2ตัวรวมถึง15ก็จะมี2ตัวแบบนี้ด้วยเพราะ15เป็นเลขคี่นะครับฟันธงเลยว่าถ้าน้องคิดก่อนหน้ามันตรงเนี้ยจะได้14เข้าใจป่ะมันจะมี15 3ตัวไม่ได้15ต้องมีแค่2ตัวเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเลขคู่เมื่อไหร่นะครับ2 4 6จนกระทั่งถึง14เลขคู่จะมี3ตัว นะฮะพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราทำอย่างนี้ได้ไหม0เนี่ยไม่มีค่าพี่เอตัดทิ้งพี่บอกเฮ้ย ตั้งแต่1ไปจนกระทั่งถึง15นะ ในทุกๆเลขเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลขคี่หรือเลขคู่เนี่ยพี่จะดึงมาอย่างละ2ตัวก่อน1ดึงมา2ตัว2มี3ตัวใช่ไหมพี่ดึงมาแค่2ตัวก่อน3พี่ดึงมา2ตัวและ4พี่ก็ดึงมา2ตัวทุกๆเลขเลยพี่ดึงมา2ตัวจนกระทั่งถึง15พี่ก็ดึงมา2ตัวพี่เอ๋จะพบว่าตอนนี้นะพี่มี1 2ตัวพี่2เขียน2คูณ1แล้วบวกกับ2มี2ตัวพี่เขียน2คูณ2ไล่ไปเรื่อยเลยครับ2คูณ3ไปจนกระทั่งถึง15คูณกับ2หรือ2คูณ15นั่นเองเห็นป่ะ ก็มันมีอย่างละ2ตัวตั้งแต่1จนกระทั่งถึง15จากนั้นเนี่ยได้ชุดหนึ่ง แล้วที่เหลือครับ เราจะเห็นว่าที่เราจะเหลืออยู่เนี่ยก็จะเหลือจากเฉพาะพวกเลขคู่ เลขคู่จะเหลืออย่างละ1ตัวเนาะ ไปด้วยนะ ป่ะนะครับเหลือแต่เลขคู่จริงๆเพราะนั้นเลขคู่ที่เหลืออยู่ก็คือ2 4 6 8 10ครับไล่ไปเรื่อย จนกระทั่งถึง14 14จะมี3ตัวดึงออกไป2ตัวจะเหลือ14 1ตัวนะครับตามนี้เลย จากนั้นที่เหลือพี่จะดึงตัวร่วมครับ ไอ้วงเล็บแรกเนี่ยน้องเห็นป่ะมี2ทุกอันเลย 2คูณ1จนกระทั่งถึง2คูณ15เลยเพราะนั้นดึง2ออก เหลือ1บวก2บวก3ไปเรื่อยๆจนถึง15เห็นไหมครับอีนาง2ตรงนี้ดึงออกหมดเลยนะครับเหลือ1เหลือ2เหลือ3บวกกันไปถึง15ข้างหลังนี่ดึง2ออกได้เหมือนกันนะ พวกเลขคู่เนี่ยมี2เป็นตัวประกอบหมดอะจริงป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราดึง2ออกในแต่ละตัวนะครับเราจะได้2คูณกับ2ถูกดึง2ออกเหลือ1 4ถูกดึง2ออกไปแล้วเหลือ2 6ถูกดึง2ออกเหลือ3ไปเรื่อยฮะ14ถูกดึง2ออกเหลือ7นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือ1บวกกันจนกระทั่งถึง7นั่นเองถ้าดึง2ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าพวกนี้เราพอทำได้ ถ้า1บวก2บวก3ไล่ไปเรื่อยถึง15เนี่ยหาได้1บวก2บวก3ไล่ไปเรื่อยจนถึง7หาได้ครับหาได้จากสูตรนี้ ยังจำได้ไหมเขียนตรงนี้แล้วกันเล็กๆนะ1บวก2บวก3ไล่ไปเรื่อยจนถึง n จะมีสูตรว่า n ส่วน2คูณ n บวก1อีกครั้งนะครับ1บวก2บวก3ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง n จะมีสูตรว่า n ส่วน2คูณ n บวก1เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ2ยังไงก็จะคงอยู่นะตัวเนี้ยตัวหน้าเนี่ยนะแต่ในวงเล็บเนี่ยนะ1บวกกันจนกระทั่งถึง15นะ15ส่วน2คูณกับ15บวก1โอเคป่ะ ข้างหลังครับ2ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับคูณกับ1บวกกันเรื่อยๆจนถึง7ก็คือ7ส่วน2แล้วคูณกับ7บวก1นั่งงี้ก็สบายดีนะครับเพราะนั้นขอตัดเลยแล้วกันตัดเลยแล้วกันครับ ข้างหน้าได้ทันนั้นแทน15คูณ16ครับบวกกับ7คูณ8เห็นป่ะ โถ่เอ้ย15คูณ16กระจอกมาก240เห็นไหมถ้าอยากคิดเร็วอย่างนี้ต้องคิดมาจากที่บ้านแบบพี่ไอ้นี่ได้56นะครับ7856ใครๆเขาก็รู้กัน240บวกไป56 296ครับและนี่เป็น คำตอบนั่นเองนะครับน้องเห็นว่าการคิดเลขเนี่ยไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงวะโอ้มันทำอย่างนี้และนี่ก็คือเคล็ดลับของพวกลำดับอนุกรมนั่นเองซึ่งน้องจะสามารถทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อน้องทำบทนี้เยอะๆมากๆเพราะฉะนั้นไปหาโจทย์มาฝึกทำครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องลำดับอนุกรมเวลาออกค่อนข้างยากด้วยนะครับแต่เชื่อว่าถ้าน้องทำโจทย์ไปเยอะๆเดี๋ยวน้องก็จะจับแพทเทิร์นเก่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้มาดูที่ว่าพี่เอ๋จะเอาโจทย์อะไรมาให้น้องฝึกทำอีกบ้างนะครับ